เราสวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับอุ้มเหมือนเดิมนะคะ ในวันนี้ก็จะมาสอนวิธีเพิ่มผู้ติดตาม YouTube ค่ะ เพิ่ม Subscribe YouTube นั่นเอง ก็ต้องบอกนะคะ วิธีนี้เนี่ยถูกกฎ YouTube 100%ไม่ต้องกังวลนะคะเรื่องความปลอดภัย ไม่ต้องห่วงเรื่อง Account โดนเด้งโดนแบนนะคะ เพราะว่าถูกกฎ YouTube 100%แล้วอุ้มทดลองมาแล้วค่ะ Account ปลอดภัยดี และยังสามารถทำได้บ่อยครั้งตามที่ต้องการด้วยนะคะ เห็นหลายคนเนี่ยถามกันเข้ามาเยอะว่าทำไปแล้วครั้งหนึ่งได้ไหมจะทำ2-3ครั้งได้ไหมทำได้ค่ะ ต้องบอกเลยค่ะว่าวิธีทำเนี่ยง่ายมากๆเลย ส่วนคนไหนนะคะที่พร้อมแล้วแล้วก็อยากดูตาม YouTube จะทำยังไงนะคะ เราไปติดตามกันได้เลยในคลิปนี้มีคำตอบค่ะ
เริ่มจากเปิดโปรแกรม LINE นะคะ แล้วก็พิมพ์ Line ID @ปั๊ม follow จะเป็นบริการจากทางร้าน Follow ไทยค่ะ มาถึงหน้านี้นะคะ ก็ทักแชทคุยกับแอดมินได้เลย ซึ่งในวันนี้เนี่ยอุ้มจะใช้บริการปั๊มซับ YouTube ค่ะ และนี่ก็คือราคา Subscribe ช่อง YouTube นะคะ เริ่มต้นที่ 10 ซับค่ะ สูงสุดก็คือ 10,000 ซับ แต่ถ้าหากเพื่อนๆอยากได้มากกว่านี้ ลองสอบถามแอดมินเพิ่มเติมดูนะคะ และในวันนี้นะคะ อุ้มจะขอลองใช้บริการที่ 100 Subscribe ค่ะ และเราได้มีการสอบถามนะคะว่ารอยอดนานไหม ทางร้านก็การันตีค่ะว่ารอยอดไม่นานเลย หลังจากที่เราเลิกโปรโมชั่นเรียบร้อยนะคะ แอดมินก็จะส่งรูปภาพนี้มา เป็นรูปภาพ QR code ค่ะ เอาไว้สแกนจ่ายเงิน ส่วนอีกภาพหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นขั้นตอนการให้บริการจากทางร้านค่ะ โอนเงินเรียบร้อย แจ้งสลิปกับแอดมินแบบนี้ได้เลยนะคะ หลังจากนี้เนี่ยแอดมินจะเริ่มทำงานให้เราเลยทันที โดยที่ไม่มีรอคิวค่ะ ขั้นตอนต่อไปแอดมินจะขอลิงก์ YouTube นะคะ วิธีทำก็คือเปิดหน้า YouTube ของเราขึ้นมาค่ะ กดจุด 3 จุดขวามือด้านบนค่ะ จากนั้นกดคำว่าแชร์ค่ะ แล้วก็กดคำว่า Copy Link ค่ะ เท่านี้นะคะเราจะได้ลิงก์ YouTube มาแล้ว ให้เรานำลิงก์นี้นะคะ ไปวางในแชทกับแอดมินได้เลยค่ะ ก่อนเริ่มปั๊มซับ YouTube แอดมินจะสรุปยอดเก่าให้เราดูก่อนค่ะ ยอดเดิมของอุ้มนะคะมีอยู่ที่ 457 Subscribe ค่ะ ยอดเริ่มนะคะมีอยู่ 457 ผู้ติดตามค่ะ รอยอดไม่นานนะคะ จะเห็นว่าตอนนี้ผู้ติดตามของเราขยับขึ้นแล้วค่ะ เป็นอยู่ที่ 471 ผู้ติดตามนะคะ และในตอนนี้นะคะ ยอด Subscribe YouTube ของเราขึ้นครบตามที่เราซื้อแล้วค่ะ นั่นก็คือ 603 Subscribe สรุปแล้วนะคะ ร้านนี้ทำได้จริงไม่ขายฝันแน่นอนค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะทุกคนสำหรับคลิปการสอนเพิ่มผู้ติดตาม YouTube หรือว่าการเพิ่ม Subscribe YouTube นั่นเองค่ะ แต่ในคลิปนะคะจะเห็นว่าขั้นตอนการทำง่ายมากๆเลย ใช้แค่เพียงลิงก์ YouTube เนาะแล้วก็คือส่งให้แอดมินหลังจากนั้นนะคะ รอยอดไม่นาน 1 นาทียอดขึ้นแล้วค่ะ เพราะว่าร้านนี้นะคะเขาใช้ระบบอย่างพรีเมียมในการเพิ่มผู้ติดตามให้กับเพื่อนๆค่ะ แถมยังเป็นร้านค้าอันดับหนึ่งที่ให้บริการเกี่ยวกับโซเชียลมีเดียทุกแพลตฟอร์มนะคะ มีทั้ง IG Facebook YouTube Twitter Trade Lazada Shopee นะคะ คือมีครบทุกแพลตฟอร์ม ดังนั้นนะคะ มั่นใจได้เลยค่ะว่าร้านนี้นะคะ ไว้ใจได้จริงๆนะคะ ถ้าคนไหนสนใจก็สามารถทักไลน์ไปหาแอดมินได้เลยที่ไลน์สายปั๊ม follow ค่ะนะคะ อุ้มจะขึ้นให้ดูตามด้านล่างนี้ค่ะ เวลาเพิ่มเพื่อนอย่าลืมพิมพ์ at sign ด้านหน้าด้วยนะคะ ร้านนี้เปิดให้บริการทุกวันตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ ดังนั้นนะคะ เพื่อนๆว่างตอนไหนก็คือทักกันไปได้เลย แอดมินของเขายินดีให้บริการ เอาละค่ะในส่วนของวันนี้นะคะ อุ้มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน ในวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ